สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องสื่อกลางใจข่าวจริงค่ะสำหรับวันนี้นะคะตรงกับวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็ยังอยู่กันที่ข่าวสารเกี่ยวกับทางธนาคารออมสินนะคะ มาอัปเดตข่าวสารในช่วงเวลายามเย็นนะคะ เมื่อเช้าที่ผ่านมาทางช่องนะคะได้อัปเดตนะคะว่าทางแอปพลิเคชัน MyMo นั้นนะคะ มีแถบสินเชื่อขึ้นมาแล้วนะคะ ใครที่ไม่ได้อยู่ในเขตพื้นที่สีแดงเข้มก็มีแถบสินเชื่อขึ้นมาแล้ว บางท่านก็ได้ทำการขอสินเชื่อไปแล้วนะคะ แต่เวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกากว่าๆนะคะ วันนี้ทางแอปพลิเคชัน MyMo ค่ะ ก็ได้มีการปิดระบบนะคะ ในช่องของแถบสินเชื่อสู้ภัยโควิดค่ะ เพราะว่าทางแอปพลิเคชัน MyMo แจ้งว่าจะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของแอปพลิเคชัน MyMo นะคะ ก็ถึงเวลาตอนนี้ค่ะ หกโมงเย็นกว่าๆนะคะ ระบบในแถบสินเชื่อนั้นไม่สามารถใช้งานได้นะคะ แต่ว่าเมนูอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินถอนเงินนะคะ ยังใช้งานได้ตามปกติค่ะแจ้งข่าวนะคะ จากทางด้านหน้าเพจของ MyMo by จี เอส บี นะคะ ได้ประกาศว่าเตรียมพบกับประสบการณ์ใหม่ค่ะ จาก MyMo เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะคะ ใช้งานง่ายขึ้น สะดวกยิ่งขึ้น พร้อมให้บริการ สิบแปด พฤษภาคมนี้นะคะ ก็ต้องรอดูนะคะว่าในวันพรุ่งนี้ก็ทางแอปพลิเคชัน MyMo นั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าเขากำลังทำการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของแอปพลิเคชัน MyMo ให้เป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะคะณเวลาตอนนี้นะคะ หกโมงเย็นกว่าๆนะคะ ใครที่อยากจะโอนเงินถอนเงินนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ยังทำได้อยู่นะคะ แต่ว่าตั้งแต่เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ทางธนาคารเขาได้แจ้งมาว่าประกาศปิดปรับปรุงระบบนะคะ ธนาคารขอแจ้งปิดให้บริการ MyMo ชั่วคราว เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้บริการตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาจนถึงวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเวลา เก้า นาฬิกา ขออภัยในความไม่สะดวกณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่รอจะขอสินเชื่อสู้ภัยโควิดผ่านแอปพลิเคชัน MyMo นะคะ คิดว่าระบบน่าจะยังไม่เปิดให้บริการนะคะ เพราะว่าเขาแจ้งปิดปรับปรุงระบบค่ะ ในแถบแอปพลิเคชัน MyMo นะคะ จะอัปเดตให้เป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามารอดูกันค่ะว่าในวันพรุ่งนี้ค่ะ หลังเวลา เก้า นาฬิกานะคะ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะบนแอปพลิเคชัน MyMo ค่ะ ก็วันนี้ก็มาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ ว่าระบบเขากำลังจะอัปเดตเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นั่นเองค่ะ ท่านไหนนะคะที่รอจะขอสินเชื่อสู้ภัยโควิดอยู่นะคะ ก็รอนิดนึงนะคะ ทางระบบนะคะเขาก็คงจะทำงานกันอย่างหนักเลยทีเดียวละค่ะ ก็วันนี้นะคะมาอัปเดตข่าวสารสั้นๆค่ะ เดี๋ยวถ้ามีข่าวคืบหน้าอย่างไร หรือมีอะไรเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับสินเชื่อโควิดนะคะ เดี๋ยวทางช่องจะรีบอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบเลยละค่ะ ใครที่ผ่านการพิจารณาแล้วนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับท่านไหนไม่ผ่านการพิจารณาก็ต้องสู้กันต่อไปนะคะ ทางช่องขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ